สำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้ทุกคนต้องต้องอะไร ทุกคนต้องอะไร อ่า ผลงานเดิมที่เราเตรียมไว้ คือการสร้างแอปห้าหน้า ถูกไหม สร้างแอปห้าหน้า อาทิตย์ที่แล้วเราสร้างแอปห้าหน้า ข้อมูลพื้นฐานของการสร้างแอปห้าหน้าก็คือหน้าที่หนึ่งสามารถเชื่อมไปยังหน้าอื่นๆได้ทุกหน้า หน้าสอง หน้าสาม อ่า หน้าสี่ แล้วก็หน้าห้า ก็คือหน้าหนึ่งสามารถเชื่อมไปหาหน้าอื่นๆของเพื่อนได้ โดยผ่านปุ่มกดหรือว่า button ของเราที่เราสร้างไว้ อ่า เราสร้าง button ไว้สี่ button ก็กระโดดไปสี่หน้า ในขณะเดียวกันเมื่อไปยังหน้าที่ต้องการแล้ว เราสามารถที่จะกลับมาที่หน้าที่หนึ่งได้ เห็นไหม อ่า ครูก็สร้างปุ่มกดไว้ให้เป็นแบบนะ อันนี้คือของอาทิตย์ที่แล้ว อ่ะ สามารถกดแล้วกลับมาที่หน้าหลักของเราได้หรือหน้าแรก ซึ่งในการทำของเราเราจะใช้ button กับ label สองอัน ในการควบคุมหน้า หรือว่าสกรีนในโปรแกรม thunkable ของเรา โอเคไหม อันนี้ใครมีปัญหาอะไรไหม อันนี้คือต้องเสร็จแล้วอาทิตย์ที่แล้ว อ่า ทุกคนต้องเสร็จแล้ว แล้วเราก็ควบคุมด้วย block code อ่า เราควบคุมปุ่มต่างๆด้วย block code อ่าดู หน้าที่หนึ่งเราควบคุมโดยการกดปุ่ม อ่า เห็นไหม กดปุ่ม หมายเลขปุ่มมันก็จะเรียงลำดับ หรือว่าไม่เรียง ขึ้นอยู่กับเรานะ ขึ้นอยู่กับเรา เราต้องเช็คได้ว่าปุ่มแต่ละปุ่มคือชื่ออะไร ไปหน้าสอง ถ้าตามความหมายนี้ก็คือเป็นปุ่ม ปุ่มแรก อ่า ก็คือ button สามอันนี้ แล้วก็ไปหน้าสาม เป็น button สี่อันนี้ ไปหน้าสี่ ไปหน้าสี่ อ่า button ห้า แต่ส่วนที่ไปหน้าห้าเป็น button หนึ่ง ซึ่งเราต้องเช็คได้เอง เพื่อจะง่ายในการเขียนโปรแกรม ถ้าใครเช็คได้เราก็สามารถแก้ไขโปรแกรมเราได้ อ่า เมื่อกดปุ่มแต่ละปุ่มเสร็จก็ให้มันกระโดดไปหน้าตามที่เราเลือกไว้ สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ อันนี้ของอาทิตย์ที่แล้วนะ อาทิตย์ที่แล้ว ในขณะเดียวกัน เมื่อเราไปที่หน้าที่ต้องการแล้ว ในหน้าที่ต้องการก็สามารถกดกลับไปยังสกรีนแรกได้ หรือว่าหน้าหลักของเราได้ อ่า เราก็จะมี block code ตามนี้เลย เราก็เช็คว่า button ของเราเนี่ยมัน ปุ่มหมายเลขอะไร อ่ะอันนี้มันจะสร้างให้อัตโนมัติเธอดึงมาหลายบล็อกมันก็จะนับต่อไปเรื่อยๆเป็นสิบเป็นร้อยแล้วแต่ว่าเราใช้กี่อันอ่ะอันนี้เป็นปุ่ม button หก เวลาคลิกให้กลับไปที่ สกรีนหนึ่งอ่าอันนี้เลยโอเคไหม หน้าอื่นๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้มาเรื่องของเรา เราออกแบบห้าหน้า นี่จุดประสงค์อยู่ ไม่กี่ข้ออ่าเอาหน้าแรกเราหวังว่าเอ้ยหน้าที่สองตรงนี้นะ เราหวังว่าเราจะสร้างโปรแกรม หาพื้นที่สี่เหลี่ยม อ่าหน้าที่สองเราจะสร้างโปรแกรมหาพื้นที่สามเหลี่ยม หน้าที่สามเราจะสร้างโปรแกรมคำนวณ เอ็ม บี ไอ อ่า มวลกายของเราเคยเคยไปหยอดตู้หน้าเซเว่นไหมไม่รู้ยุคนี้ยังเหลืออยู่ไหม <laughs> ส่วนหน้าสุดท้ายเป็นผู้จัดทำ อ่าอันนี้หน้าผู้จัดทำที่ครูเตรียมบอกว่าให้แต่ละคนหารูป หารูปของตัวเองสวยๆหล่อๆเอาไว้ด้วย หรือว่าใครจะทำไปก่อนได้นะใส่รูปของเรา ใส่รูปของเราใส่ชื่อใส่ชั้นใส่วิชาให้เรียบร้อย ลักษณะคล้ายๆกับเราทำรายงานอ่ะ อ่าทำเสร็จแล้วก็คือครูจะตรวจให้เราแชร์หน้าจอแล้วครูจะตรวจ หรือให้ดีถ้าใครสามารถลงในมือถือของตัวเองได้อ่าเอาแอปที่ตัวเองสร้างเสร็จลงในมือถือได้ เยี่ยมเลยให้คะแนนพิเศษ ตอนตรวจก็เดี๋ยวก็แชร์ดูที่หน้ามือถือของเรานั่นแหละแล้วก็กดโปรแกรมของเราเราทำได้ถูกไหม อ่าสุดยอดเลยโอเคอันนี้นะนี่คือเราวางแผนไว้ทีนี้เราจะมาเริ่มต่อกันด้วยหน้าที่สอง สร้าง สร้างอะไร หาพื้นที่สี่เหลี่ยมอ่า การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมในคณิตศาสตร์เขาบอกว่าเอาด้านกว้างกับด้านยาวคูณกันถูกไหม อ่าพื้นที่สี่เหลี่ยม ผืนผ้า กว้างก็ตัวยาวๆนี่แหละ กว้างคูณยาว <laughs> อันนี้ยาว อันนี้กว้าง โอเคไหม อ่าทีนี้มันบอกว่าเอากว้างคูณยาว เราก็เลยมาออกแบบโปรแกรมของเราไว้แบบนี้ สิ่งที่เราจะรับมา อ่ะเอามาดูก่อนสิ่งที่เราจะรับมา มีสองอย่างคือกว้างกับยาวเรารับด้วย text box ตรงนี้นะอันนี้อันนี้จะเป็นเครื่องมือใหม่ที่เราจะเรียนกันคือ text box คือ text box อ่าสองอันหนึ่งกับสองจากนั้นมีป้ายอ่ามีป้ายชื่อบอกว่าป้อนความกว้าง ป้อนความกว้างมีป้ายชื่อบอกว่าป้อนความยาวป้อนความยาวแล้วก็มีปุ่มกด อ่ามีปุ่มกด คำนวณค่า จากนั้น บอกผลลัพธ์จากที่เราป้อนมาหลังจากกดปุ่มคำนวณแล้ว พื้นที่สี่เหลี่ยมคืออะไร อ่า เราแจ้งเป็นข้อความก่อน แล้วก็เอาผลมาแสดงตรง label อันสุดท้ายอันนี้ อันนี้คือคำตอบ อ่ะสมมุติว่า สมมุติว่าเราใส่สอง อ่ะกว้างสอง ยาวหนึ่ง คูณกันได้เท่าไหร่ ได้สองอ่ะ ก็เอามาแสดงตรง label ตรงนี้เป็นสอง อ่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น กว้างสี่ ยาวสิบห้า อ่าอย่างนี้ คำตอบของเราที่ได้มันก็จะเป็นเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอก สี่สิบไหม หรือว่าห้าสิบ <laughs> เงียบสนิทเลยอ่าคำตอบก็จะมาแสดงตรงนี้ อันนี้คือเราวางแผนไว้ เราวางแผนไว้ อ่าทีนี้เรามาทำกัน เรามาทำกัน เราออกแบบก่อนนะ เราออกแบบหน้าตาในในส่วนของหน้าที่สองเนี้ย ตามแบบที่เราวางไว้ ตามแบบที่เราวางไว้ เบื้องต้นเราก็ไปเว็บไซต์ thunkable กดล็อกอิน อ่ะถ้าใครล็อกอินด้วยอีเมลของตัวเองไว้แล้ว มันก็จะสามารถเข้าไปได้เลย สามารถเข้าไปได้เลย โอเค ของเราห้องสามทับหนึ่งใช่ไหม สามทับหนึ่งอันนี้เลย เข้าแอปเดิมของเราที่มีอยู่แล้ว เข้าแอปเดิมของอาทิตย์ที่แล้วที่เราสร้างไว้ โอเคไหม ไม่รู้สร้างไว้ตรงไหนครูหายไปแล้ว <laughs> อ่า นี่คือแอปเดิมของเรา ก็มาสำรวจดูได้ แอปเดิมของเรามีห้าหน้า เห็นไหมมีห้าหน้า ถ้าใครทำเสร็จแล้วเราก็ live test เลย นี่คือแอปเดิมของเรา มันจะสามารถ มีหน้าแรก สามารถกระโดดไปหน้าสองได้ แล้วก็กระโดดกลับมาหน้าแรก หน้าสามกระโดดไปมาได้ อันนี้คือแอปแรก ของช่วงแรกของเรานะ แล้วก็กลับ อ่า ถ้าใครทำได้แบบนี้แสดงว่า รอบแรกเราผ่านแล้ว แอปห้าหน้าเรา อ่ะ ต่อมาเรามาหน้าสองเราจะออกแบบตามเมื่อกี้ สิ่งที่เราต้องใช้มี สามอย่าง ตรงนี้ อ่า user interface มี button label แล้วก็ text input อ่า เบื้องต้นเลย จำไว้จำไว้ เขาบอกว่า ป้อนความกว้าง ถูกไหม ป้อนความกว้าง ป้อนความยาว อ่า เราใช้ label คลิกค้างไว้แล้วก็ปล่อย อ่า แล้วก็จัดลงมา อ่า ให้มันอยู่บนปุ่มกับหน้าแรก เปลี่ยนชื่อป้อนความ ป้อนความกว้าง เราบอกใครป้อนความกว้าง แล้วบอกคนที่ใช้โปรแกรมของเราหรือว่าแอปของเรานั่นแหละเขาจะได้รู้ว่าช่องนี้ให้ทำอะไร อ่ะแล้วเปลี่ยนสีอ่ะผมเปลี่ยนเป็นสีดำโทนออกเขียวๆมองเห็นไหมอ่า น่าจะเห็นเละจากนั้นขยาย ขยายให้เต็มจอเรียบร้อย เลือก Text Inbox อ่า เพื่อจะเอาไว้รับข้อมูลในการป้อนของผู้ใช้ ลากมา อันนี้คงไม่แต่งอะไรนะ เรียบร้อยอ่ะ เมื่อกี้ลืมป้อนความกว้างขอให้มันมีช่องไฟหรือว่าช่องห่างระหว่าง หน้าที่สองหน่อยเราก็ลงมาที่ท็อปแล้วก็ขึ้นเป็นสองโอเค อันนี้เหมือนกัน Text Inbox ของเราก็ห่างสักสอง โอเคอ่ะทีนี้ label อันต่อไปแจ้งเตือนว่าให้ป้อนความยาว ลากใหม่มันไม่มาโอเค เราก็ลากใหม่เอาไม่มาอีก อ่าปล่อยถ้ามันไม่มาเราก็มาลากที่ตรงนี้นะ อ่าอยู่ในสกรีนของมันมันจะเป็นขั้นบันไดอยู่ อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเลยเทคเป็น ป้อนความยาว อ่าเปลี่ยน ตัวอักษร เราใส่สีดำพื้นสีเขียวเราใส่ให้มันเหมือนกัน พื้นสีเขียว ตัวหนังสือเรา สีเข้มโอเค ขยายให้เต็มจอ ห่างเพื่อนสักสองพิกเซลโอเค จากนั้นรับค่าอันที่สอง text อ่า text input ใหม่ อ่ะไม่มา วาง text input ครูไม่ได้ครูไม่ได้เปลี่ยนนะเราสามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกัน text input เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยน ว่าเราจะใช้เป็นลักษณะแบบไหน แต่ครูขอไม่เปลี่ยนนะจะเฉพาะระยะห่าง โอเค เรียบร้อย จากนั้น
ครูครับคาบนี่หมดกี่โมง
อะไรนะ
เอาผมถามว่าคาบนี่หมดกี่โมงครับ
บ่ายสองครึ่งไหมอ่ะ
บ่ายสองไม่อะบ่ายสองตรง
ทำไมอ่ะเรียนสองคาบ
ผมจะเรียนคาบเดียว
เราเรียนสองคาบ อ่า
<chuckles> เอาแล้วครูสอน
เดี๋ยวอีกคาบนึงให้เราไปทำเดี๋ยวครูทำคลิปวิดีโอให้เราก็ไปลองดู อ่า
ครับเอาคุณจะทำคลิปวิดีโอให้ไปลองทำด้วยเหรอ
เนี่ยครูอัดไปด้วย อัดคลิปวิดีโอแล้วเราเราก็ทำตามเลยเพราะเมื่อเสร็จแล้วทุกคนจะต้องมีแอปอย่างน้อย คนละหนึ่งแอปห้าหน้านี้ เพื่อจะส่งงาน
ไปจ้าง ไปจ้างเขาทำได้ไหมอะครู
แล้วเขาจะมาเรียนทำไมแล้วไปจ้างเขาทำ
<chuckles>
<laughs> เขาเรียนให้เรารู้ทักษะให้มีทักษะติดตัวเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆได้ ไม่จำเป็นว่าเราต้องเรียนเป็นโปรแกรมเมอร์ทุกคนถูกไหมแต่เราเอาความรู้ที่ได้ว่าเราจะทำงานอะไรเราต้อง
ครู
วางแผนก่อนเรียนรู้ทักษะต่างๆได้
อ๋อครับถ้าถ้าผมทำตามนี้เราไปแฮ็กข้อมูลของทำเนียบขาวได้ไหมครับครู
อ่าได้ <laughs> ถ้าได้ขึ้นเครื่องบินก่อน อันนี้พื้นฐานเฉยๆยังไม่ถึงขนาดนั้นอ่าเพราะนี้มันเป็นเราเขียนโปรแกรมด้วยบล็อกด้วยบล็อกมันจะง่าย เรามาจับวางจับวาง ถ้าเราสามารถเขียนโปรแกรมนี้แฮกได้แสดงว่าเจ้าของโปรแกรมนี้ก็เป็นผู้ปล่อยเครื่องมือที่ทำให้เกิดโทษถูกไหมตามพรบที่เราเรียนเมื่อกี้ถูกจับไปด้วยกันสองคนเลย อันนี้ความสามารถไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเอามาประยุกต์ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ เก็บข้อมูลครับผม
ครูครับ ไอ้ ใครใครแล้วอะครูที่เขาแฮ็กข้อมูลแล้วก็มาให้ประชาชนดูอะครู
ใครใคร
เขาเรียกว่าอะไรนะอะ ชายชายสวมหน้ากากสีขาวอะ
ใช่สวมหน้ากาก สงสัย
ชื่อว่าอะไรแล้วอะ
ครูเกิดไม่ทัน
เดี๋ยวครูขอไปหาก่อน
อ่าขอไปหาก่อน อ่าต่อนะต่อนะ สงสัยเพื่อนจะไปเที่ยวแล้วปีใหม่แล้ว กลัวครูสอนยาวเอาครูจะรวบรัดให้ วันนี้ก็อยากให้เราออกแบบเฉพาะหน้าที่สองได้แค่นั้นอ่าออกแบบหน้าที่สองตั้งเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเราเขียนบล็อกหลังปีใหม่กัน เรามาเขียนบล็อกควบคุมเพื่อให้โปรแกรมเรามันสามารถทำงานได้เนี่ยหลังปีใหม่ เพราะเท่าที่ดูแล้วคือบล็อกมันไม่มันไม่ยากอ่า สิบนาทีไม่เกิน เราก็จะเขียนเสร็จแต่อันนี้ให้เราสามารถตกแต่งได้แล้วให้รู้ว่าตัวไหนมันชื่ออะไรแค่นั้นเอง โอเคนะอ้าวเมื่อกี้ขาดหายอะไรไป เรามาดูต้นแบบเราก่อน อ่าป้อนความหมายแล้วก็คำนวณค่าอ่าคำนวณค่า แล้วก็เอา button มา แล้วก็เปลี่ยนชื่อ อ่าเปลี่ยนชื่อเป็น คำนวณค่า จะปีใหม่แล้วเตรียมตัวจะไปไหนเนี่ยของเราคาบสุดท้ายเลย
ผมผมผมรู้แล้วผมติดไปไหนดี
เอาผมจะปีไปไหน
ผมไปผมจะไปดูไบปักกิ่งเยอรมัน
เอ่ออย่าลืมของฝากอย่าลืมของฝาก
ปารีส
ผมจะไปย่างกุ้ง
นั้นแรกไปไหนก็ไม่รู้เลยแต่อย่าลืมของฝากครูอ่าครูใส่เป็นสีม่วงๆนะ
หรือว่าจะไปยกล้อแหกโค้งดี
ขอให้ไปทำอะไรที่เกิดประโยชน์กับตัวเอง
มันก็เกิดประโยชน์แต่เกิดแผล
เกิดแผล
แล้วก็ไปหลี
อันนั้นไปทำโทษตัวเองแบบนั้นคือทำโทษตัวเอง
ไปหลีพยาบาล แม่ครูทำให้ร่างกายตัวเองเกิดแผลและก็ไปจีบพยาบาล
ไอ้ยาไอ้ยา นี่แสดงว่ายังมีหัวคิดอยู่เห็นไหมอันนั้นน่ะคือส่วนหนึ่งแต่เราก็คิดให้มันสร้างสรรค์หน่อยดี
มันก็สร้างสรรค์สุดแล้ว
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปเสร็จเดี๋ยวไปเสร็จ อ้าวนี้ถึงไหนแล้วคำนวณค่าแล้วก็พื้นที่สี่เหลี่ยมคืออ่า จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เพื่อนที่ไม่พูดนี่ก็พลอยได้ผลประโยชน์ไปด้วยใช่ไหม
ใช่
<laughs> เพื่อนที่ไม่พูดนี่พลอยได้ผลประโยชน์ไปด้วยอ่าเราขั้นระหว่างคำนวณค่าก็เป็น ลืมเลยเห็นไหมครู อ่าบอกว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมคืออ่าพื้นที่สี่เหลี่ยมคือแล้วก็เทคเปลี่ยนเป็น พื้นที่ สี่เหลี่ยมพื้นที่ สี่เหลี่ยมคืออ่าใส่จุดสามจุดโอเค แล้วก็ใส่สี แตกต่างเพื่อนหน่อยอ่าเป็นสีเหลืองนะ พื้นหลังออกพื้นหลังสีเหลือง ตัวอักษร สีดำโอเคขยายให้เต็มจอ ขยายให้เต็มจอเว้นระยะห่างสองพิกเซลอ่ะตัวปุ่มกดเราลืม อ่ามัวแต่โม้อยู่เราลืมอ่าอันนี้ใส่แล้วเรียบร้อยเห็นไหมอ่ะทีนี้ก็มันก็จะมี อะไรนะอีกอันนึงพอเราได้ค่าแล้วเอาค่านั้นอะมาแสดง ในช่อง ลาเบลอีกอันนึงอ่าแล้วก็ลากมา แต่ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องแต่งอะไรอันนี้ไม่ต้องแต่งอะไรแต่ให้ขยายให้ เต็มจอแล้วก็ใส่พื้นหลังหน่อย ใส่พื้นหลัง อ่าว่าเป็นคำตอบเราและจัดข้อความให้อยู่ตรงกลาง เวลาข้อเวลาคำตอบที่ได้เหมือนเราป้อน เหมือนเดี๋ยวนะแล้วก็อย่าลืมจัดกึ่งกลางด้วย center อ่ะ เวลาโปรแกรมนี้ก็คือเวลาเพื่อนหรือว่าใครเล่นโปรแกรมของเราเขาป้อนความยาวมายาวสิบ ออกกว้างสิบ ยาว ยี่สิบแบบนี้ อ่ะ พอเรากดปุ่มคำนวณปุ๊บ มันจะต้องเอาสิบกับยี่สิบนี้ มาคูณกันถูกไหม กว้างคูณยาวคูณกัน ได้เท่ากับเท่าไหร่ สองร้อยอ่าได้สองร้อย สองร้อยนี้จะถูกเอามาแสดงตรง แทนคำว่า label ตรงนี้ อ่ะนี่คือโปรแกรมของเรา ถ้าทำได้แสดงว่าโปรแกรมเราถูกต้องสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เรียบร้อย อันนี้ในส่วนการเขียนบล็อกอ่าในการเขียนบล็อกขั้นตอนตรงนี้ ให้เราลองไปศึกษาดูนะ แล้วเราจะก็จะมาทำร่วมกันหลังปีใหม่ หลังปีใหม่ โอเคไหม อ่าเบื้องต้นให้ออกแบบไว้ก่อนอ่าให้ออกแบบตามที่ครูทำให้ดูเนี้ยไว้ก่อน แล้วอาทิตย์หน้าเราจะมาเขียนบล็อกการควบคุมโปรแกรมหาพื้นที่ สี่เหลี่ยม พร้อมกับอ่าอาทิตย์หน้าเราก็จะพร้อมกับ หน้าที่สามหรือว่าสกรีนที่สามนี้เราก็จะออกแบบ หาพื้นที่สามเหลี่ยมแต่ยังไม่เขียนบล็อกกันก่อนอ่าเราจะไปคู่กับอีกอัน เพื่อจะได้ไม่หนักโอเคไหมโอเคไหม เวลาที่เหลือก็ให้แต่ละคนดู อ่าออกแบบตามที่ ครูพาทำตามที่ครูพาทำให้ได้ ใช่เวลาเขียนบล็อกแล้วค่อยมาเช็คอีกทีว่า แต่ละปุ่มของเราเนี่ยมันเป็นชื่ออะไรเพราะแต่ละคนยกมาไม่พร้อมกันอ่ะหมายเลขมันจะต่างกันไป เนี่ยหมายเลข label เก้า button ห้าอะไรต่างๆที่มันต่อท้ายเนี่ยมันจะแตกต่างกัน ซึ่งเราจะไปประยุกต์ใช้ในการเขียนบล็อกถ้าเราถ้าเรามองไม่ออกว่า มันต้องเขียนในส่วนไหนอ่ะมันจะ มันจะควบคุมบล็อกไม่ได้อ่ามันจะเอาไปควบคุมบล็อกไม่ได้ โอเคนะโอเคนะ
ครับครับครับโอเคครับ
ครับผมโอเคถ้างั้นในส่วนนี้ครูก็ขออนุญาตหยุดบันทึกไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาหลังไมค์กันต่อ
ครับ ครูผมรู้แล้วใคร